เก้ว จริญญา ผันตัวเป็นชาวสวน ภาพล่าสุดทำอึ้ง ตากแดดจนตัวไหม้ แต่งงานมีชีวิตคู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ สำหรับนักร้องสาว จริญญา ศิริมงคลสกุล ซึ่งสามีก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นคือ หนุ่ม โทนี่ รากแก่นนั่นเองค่ะ ก่อนหน้าชีวิตแต่งงานเธอก็ดูมีความสุขกับชีวิตแล้ว แต่หลังจากที่แต่งงานกันนั้นดูเหมือนว่าความสุขจะทวีคูณเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยล่ะค่ะ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เป็นตัวอย่างของใครหลายๆคนเลย โดยล่าสุดในอินสตาแกรมของ เก้ว เธอได้โพสต์ภาพของตัวเอง ที่ตอนนี้ขอผันตัวมาเป็นสาวสวน ทำแปลกผักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า ช่วงนี้ปลูกต้นไม้ ปลูกผักทุ่ง ตัวไม่มากแม่ กลับบ้านไปบก ฮาดะดีกว่า แอท วีลัฟฮาดาลาโบ แอท มาร์ซิริโคน รอมะพร้าวเธออยู่นะสิริกร ใกล้เป็นจริงแล้ววอวอ เรียกได้ว่าชีวิตแฮปปี้สุดๆเลยล่ะค่ะ